ใครหิวหิวไม่รู้จะกินอะไร วันนี้เจ๊หมูจะมาเสนอเมนูง่ายๆ ทำทานกันได้ที่บ้าน แค่ไม่กี่นาทีก็อิ่มอร่อยได้เลยนะ กับเมนูคอหมูทอด แล้วจะขาดน้ำจิ้มแจ่วไปได้ยังไงล่ะคะ ก็จัดไปเลยค่ะแบบแซ่บๆ รอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำคอหมูมาหมักก่อนค่ะ ใส่ลงในชาม ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส พริกไทยป่น จากนั้นขยำให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน ให้ซึมเข้าเนื้อได้เลยนะ จากนั้นตามด้วยแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ขยำให้แป้งละลาย เคลือบทั่วตัวหมูของเราเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วนำไปเตรียมทอดกันต่อได้เลยค่ะ นำหมูลงไปทอดในกระทะทีละชิ้นนะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆวางลงไปให้กระจายทั่วทั้งกระทะ คอยพลิกกลับด้านหมูด้วยนะคะทุกคน ให้สุกสีสวยเท่ากัน ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนหมูของเราสุกและก็สีน่าทานแบบนี้ ก็นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปหั่นต่อได้เลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ดูสิฉ่ำมาก กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ น้ำลายไหลไม่ไหวละ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่กระเทียมที่เราได้โขลกไว้ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปให้สีเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสวยดีเลยนะ คอยคนให้สุกทั่วกันด้วยนะคะทุกคน เมื่อได้ที่แล้วก็ตักใส่ตะแกรงพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำน้ำจิ้มกันต่อได้เลย เทน้ำปลาลงไปในถ้วย ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ บีบมะนาวเพิ่มความหอมแล้วก็ความเปรี้ยว ต่อมาเติมน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ คนให้ทุกอย่างผสมเข้ากัน ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะ ต่อมาใส่ข้าวคั่ว พริกป่น แล้วคนอีกเล็กน้อยให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยหอมแดงซอย และก็ผักชีฝรั่งที่เราซอยเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรา เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูคอหมูทอดโรยกระเทียมหอมๆกับกรอบนัวๆคอหมูก็บอกเลยนะคะว่าฉ่ำมากกรอบนอกนุ่มใน กินกับข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆนัวมากค่ะทุกคน ต้องลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ